คือผมก็เคยสงสัยอยู่หลาย ๆ ครั้งว่า เอ้ย มัน work จริงหรือเปล่าว่ากับการที่บางทีเราเห็นแบบหน่วยงานองค์กรใหญ่ ๆ อย่างเวลาผมไปคุยกับ YouTube คุยกับ Google คุยกับพวกบริษัทใหญ่ ๆ อ่ะเขาจะชอบมีการพูดว่าเขาได้มีการให้นักวิจัย
อืม
หรือว่าอาจจะให้แบบมีการสนับสนุนน่ะเหมือนคล้าย ๆ เป็นการแบบให้ให้ทุน
อืม
ในการวิจัยเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อที่เขาจะเอามาปรับใช้กับองค์กรของตัวเอง
อืมอืมอืม
แล้วเนี่ยผมก็นึกถึงไอ้ประเด็นเกี่ยวกับอ่ะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นฟีฟ่าเนอะ
อืม
ที่ที่เป็นหน่วยงานที่อาจจะคิดไอเดียในเรื่องของไอ้ใบน้ำเงินขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่ามันก็ต้องมีการแบบทำงานวิจัยออกมาในระดับหนึ่งเลยในหลากหลายมิติเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐศาสตร์
อืม
มันจะส่งผลยังไงนะ
อืม
เออในด้านของสังคม
อืม
วิทยามันจะส่งผลยังไงนะ
อืม
คือเขาจะทำยังไงให้กีฬาฟุตบอลมัน
วิวัฒนาการ
มันใหญ่ที่สุดในโลกได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก
ไปอ่า อืม
ทำเงินได้เพิ่มขึ้นอีก มีทีมเพิ่มขึ้นมาอีกให้องค์กรหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืม
หรือว่าก้าวไปได้ไกลได้มากกว่ายิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าเออไอ้ตรง part เนี้ยมันก็สะท้อนกลับมาที่สิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่เหมือนกันนะครับ คือชีวิตของเรามันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจหรือว่าไม่ใช่แบบองค์กรอะไรใหญ่ แต่ว่าเราทุกๆคนเนี่ยมันจะต้องเจอเรื่องราวที่พวกเราก็ต้องไปประสบพบเจอกันนะใช่ไหมครับ บางคนก็อาจจะเป็นคุณครู บางคนอาจจะเป็นเอ่อนักธุรกิจ บางคนก็อาจจะเป็นเอ่อข้าราชการ บางคนก็อาจจะเป็น artist นะฮะที่อย่างคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเอ่อบางคนก็อาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกัน แต่พวกเราคงคงไม่มีโอกาสที่จะไปว่าจ้างให้ใครอ่ะ
อืม
เออมาช่วยทำงานวิจัยอะไรต่างๆ ให้กับชีวิตเรานะเนอะเออนะครับแต่ว่าผมคิดว่า part หนึ่งที่มันสำคัญมากๆก็คือการได้ได้รับข้อมูลหรือว่าได้รับมุมมองที่มันน่าสนใจที่คุณจะสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้ เพื่อยกระดับให้คุณภาพชีวิต หรือว่าไอ้สิ่งรอบตัวของคุณมันดียิ่งขึ้น
อืม
วันนี้ก็เหมือนกันหรือว่าแบบเวลาเราเจอกันบ่อยๆ อย่างกับอาจารย์วินัยเนี่ยเรามีโอกาสได้มานั่งฟังทฤษฎีพื้นฐานหลักการทางเศรษฐศาสตร์อะไรต่างๆที่ที่คุณก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ด้วยเหมือนกัน หรือแบบเวลาเราคุยกับอาจารย์โกวิทหรือว่าเราคุยกับเอ่อนักวิชาการหรือว่าเอ่อใครก็ตามด้านไหนนะฮะจะเป็นทางด้านความมั่นคง จะเป็นทางด้านสังคมศาสตร์ จะเป็นทางด้านรัฐศาสตร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือสิ่งต่างๆ เหล่านี้คุณไม่ต้องไปเสียเงิน
อืม
เยอะแยะมากมายในการที่จะจ้างนักวิจัยให้เขาดูแลเอ่อหรือว่าช่วยหาคำตอบให้กับคุณน่ะเป็นเรื่องๆไป
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยพยายามรวบรวมมาให้คุณแล้วนะครับแล้วก็ให้คุณเนี่ยได้ได้ไอเดียไปเพื่อไปปรับใช้กับชีวิตของคุณนะครับ
อืม ดีมาก ดีมาก ดีมาก
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในทุกๆวันที่เราเจอกัน หรือว่าที่เราได้คุยกันหรือแม้กระทั่งที่คุณผู้ชมเนี่ยท่องอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วก็ไปตามหาข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยก็เอามาปรับใช้ด้วยละกันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะส่งผลมาก ๆเลยกับการที่จะยกระดับเอ่อคุณภาพชีวิตของคุณผู้ชมได้ด้วยเหมือนกันอ่าอันนี้ก็อาจจะวนกลับมานิดนึงนะครับก็คือว่าอยากสนับสนุนพวกเราเพื่อให้เรามี Content แบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ได้เลือกใช้ได้เลือกหยิบไปใช้ในชีวิตของตัวเองเนี่ยก็เดือนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับวันละ ห้า บาทในการลงทุนกับพวกเราเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มค่านะนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถมาสนับสนุนกันได้นะครับคุณผู้ชมอืม
ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมครับ
เออนะฮะ
สรุปได้ยอดมาก
<laughs> นะครับ